เบื่อแล้วไอ้เหี้ย Valorant เราต้องเล่น valorant ใน roblox
เกมตายแล้วจบแล้วมึง
เอ้า ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเกมโคตรนูว่ะ เอ้ย
อย่าไม่ทันได้เล่นเลยมึง
ตายแล้วมันต้องไปเล่น เอาแล้วไม่กูดูทรงนะต้องไปเล่นแถวแถวเซิร์ฟไว้นั่นหรอต้องไปเล่นแถวแถว ยุโรปแม่มึงลองดู ถ้าเจอเลยก็แสดงว่าใช่ไอ้เหี้ย
อย่าอีว อย่าอีว
เอาเนี่ยเจอเลยไอ้เหี้ยกูบอกแล้วว่าต้องเล่นแถวแถวยุโรปไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไปเลยสัส
เฮ้ยแม่งเล่นไงวะ เฮ้ยคิวตั้งป้อม
เฮ้ยเราอยู่กลางแมตช์ด้วยวะ เราอยู่กลางแมตช์ด้วยบอมดับ
เอาไอ้เหี้ยคืออยู่ๆกูจอยเข้ามาเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่จบแล้วสัสโอ้แม่งจอยไปเลยอ่ะ
เอ้ยปืนโคตรนูบอ่ะเอ้ยปืนนูบจังเว้ยเหี้ยปืนกูซื้อไม่ได้เหี้ยเกมโคตรนูบเลย อ๋อเหี้ยกูว่า ตั้งป้อมดิ ตั้งป้อมดิ ไม่สร้างอ่ะต้องการอะไรจากกู โคตรไวอ่ะ
กูงงกูเวอร์มาก แหมเหี้ยแม่งคนแหลก
เอ้ยโคตรไวอ่ะไอ้เชี่ยแม่งไวจัดเลยอ่ะ
มันแหลกไงเหี้ย เออมันแหลกมากไม่ใช่เหี้ยเราเสียเปรียบนะ
รู้ไอ้เหี้ยแต่เป้าโคตรไวอ่ะเป้าโคตรไวอ่ะ
มือปีงดีสัส
ไอ้ Roblox เป้าไวอย่างวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเกมกาก ไอ้เกมกากวะกลับไปเล่นเรนโบว์ไอ้เหี้ยบอลโลไอ้เรนโบว์เหี้ย
แล้วมึง แล้วนึงกูไม่ยอมไอ้เหี้ยกูซื้อกูไอ้นี่มาใหม่แล้วกูได้
เหี้ยแม่กู ยอมโหลยเชียแม่งกลับมาก็ได้ไว้สัตว์ดีกว่าเล่นเกมฟูควย
เอ้ยตั้งป้อมไม่ตั้งโง่ๆเลยเว้ยไอ้เหี้ยกูเล่นแล้วกูเครียดอ่ะ
แม่งเหี้ย เอ้ยมึงไปเล่นบอลลูไป
เฮ้ยกูจะเล่นเกมนี้ไอ้เหี้ยเตอร์ไหนเหี้ย
เกมโคตรกากไอ้สัตว์
เอ้ยกูตั้งป้อมกูมาแล้ว
เหี้ยเมาแม่งเร็วมากไอ้สัตว์กาก
หัวแตกหนึ่ง หัวแตกสองนี่หัวไม่แตกเกาะแตกเฉยๆอยู่มันอยู่ด้านขวามึงเห็นไหม
หัว เห็น
เออเดี๋ยวไม่มีเหี้ยเอ้ย
โอ้ยเมาแม่งเร็วใช่ไหมเนี่ย
ด้านหลังมาโอ้ยเหี้ยแม่งรัดหลังเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงใช่เกมแบบผู้เล่นไปจริงวะเนี่ยเฮ้ย
มันก็เหมือนวาโลไง
ไอเด็กเหี้ย
เมาแม่งเร็วมากเลยเจ้
เอ้ยไอ้เติ้ลกูดูทรงแล้วเกมนี้ยิงง่ายอยู่เว้ยแต่ว่าเราต้องใช้ปืนกลเติ้ลมาตรงนี้เติ้ล แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
มีอีกหนึ่ง โหลด
แตกสองแตกสองกูพี่บอส
สวย
number one ไอ้เหี้ยแม่
บอส จะไปเหรอไอ้สัตว์ไม่มีเกียร์เลย
แตกสามไอ้เหี้ยกูโหดมากอ้า
เย็ดเก้ โหดมาก
ไอ้เหี้ยเอ้ยแพ้ได้ไงวะเฮ้ยกูเก็บต้องสามเลยนะเว้ยทีมไอ้ควาย
เออ
เอ้ยทีมโง่มาก ทีมโคตรโง่
เอ้ยแปลกดีวะแม่งไม่ปากหมาปากแซบกันวะเอ้ยบอมดับวะ
เอ้ยเหยียดเคฟ มันคิดว่าด้านหลังอันที่กูอยู่ด้านหน้าพวกมึงแตกหมดแล้วไอ้น้อง้
เย เอ้ยปืนอะไรอ่ะปืน
เฮ้ย เกม โคตรแหลกเลย เกมโคตรแหลกเลยเมื่อกี้กูแหลกว่า
โคตร โคตรแหลกเลย
เอ้ยอะไรอะ Roblox ทำเฟรมกูดอเหรอ
คอมมึงกากว่าหรือวะ ไอ้เหี้ยมึงมันหมายความว่าไงวะกูยิงตัวแล้วมันโดนแขนหมดเลยวะ
เอ้ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเกมคุณภาพดีๆอย่างนี้เราก็ควรสนับสนุนไม่ว่าเติ้ล
มีคนแฮกเหรอ
ไม่หรอก
เยอะ หรือว่ามันหมายถึงพวกกูว่าที่หลักมาพวกปีอะ
กูไม่รู้อ่ะเหี้ย
ว้าว ตายครับ
กูนี่ E H E W ฟิว
เหี้ย
เฮ้ยแล้วดีฟิวเหี้ยอะไรคือเอามือไปกดเขาแบบว่ามึงเป็นตัววางระเบิดมันเนี่ย
เกม เกมกากมาก
เอ้ยเอ้ย เอ้ย stupid game แบบเออ
เอ้ยด่ายับเลย ด่ายับเลย แม่งด่ายับเลย
มันแดกเลือดกูเป็นน้ำเลย
ดรอปไหนก่อนไอ้สัตว์
คืออะไรอ่ะคือปืนรัวขึ้นเหรอ
เอ้ย เอ้ยเมื่อกี้แกมันด่าว่า invisible วะ
เหรอวะ
เอ้ย ดูมันด่า
ด่ากูร้องหนเหรอวะเฮ้ย กูฮักเกมวะเนี่ย
ด่ายับเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยคุยกูไม่ได้แฮกเกมไอ้เหี้ยนี่นะเว้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแล้วเกิด
เกมแม่งโคตรกาก
จริงๆแล้วน่ะจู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  จู เหี้ยอยู่กูก็วิ่งเลยว่า อะไรกูแฮกอ่ะกูแฮกเองอ่ะขอโทษนะครับขอโทษโคตรเหี้ย
เออโคตรโหดโคตรโคตรโหดโคตรอันตราย
กูโหดมาก
โคตรโหดโคตรอันตราย
กูโหดมากเอ้ยมึงแฟนบอมดิมึงจะยืนหาพ่อมันเหรอวะเฮ้ย
มึงดูเพื่อนดิสัตว์ปิงเท่าไหร่อะไอ้สัตว์ปิงสัตว์เป็นปิงเป็นพันเลยสัตว์แล้วมันยังเล่นไหว
เอ้ยกูเห็นแล้ว
ยังเล่นไหวเลยสัตว์แม่งเป็นพันเลยสัตว์
สวัสดีครับวิ่ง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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาพี่เจ้าคืออะไรกูตายแล้วกรอบกดเลือดกูยังเต็มอยู่วะ
うやむやさよなら軽いめまいあなたのいない現象が。